เท่าไรนอตะโตมาจันเพิ่นจอดซื้อแมงเคงอยู่ริมทางพี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งอยู่อ่ะน้ํานี่เออเท่าไรฮะจ้ะตะโตก็เตงโตนึงว40กว่าโต50,000 50,000โตละ1,000กับบ่ฮอดเนาะบ่ได้เนาะ มันมีตัวผู่ตัวแม่นี่เอาไปได้เลยเอออ้ันหาซิฟันกระเซ็นนั่งเนาะหมากอันนั้นแล้วทางไข่หมูแดงรางามแทนอ๋อไข่หมูแดงไข่หมูแดงจานเทเนอ้อารหาซิมันเบิ่งอยู่ห่เบิเบิ่ง

ส้นแปดสนแปดอันนี้สามอซอเจ้จอันึงก็ได้แม่ก็เสียใจนะอืมคนเสียใจที่ไหนบอกแล้วลดราคาทำการด้บ่ายกันเล้วแยกดาวพกกันคนยู้องการได้ฟันคายพุกันบอกได้เลยฟองเราจังวดเนาะพอทให้เรายนลลา เป็นเท่าเดของเจ้าเข็นเปดเอเข็นแปดของเราของเรานั่นอ๋อเดินเงินก่นพ่อของเราอยู่เพราะว่าแบบแอบถักทายสบายดีเด้อพี่น้องเลยสือของป่าก่อนไปรับลูกสาวในเมงเค้งกับ ไข่หมดแดงพี่น้องเอ้น่องที่สามส้พ่ออยู่ว่าเท่าสามทำไมเงินทอนน้องสี่ห้าเอาโอเคขอบใจด้วขอบใจเลยขอบใจเมื่อเห้เจงได้กินบะนี่แกงปลากร้อคือเพื่อนเจ้าหินเมือนั้นวะเนาะพี่น้องได้ไข่หมดเดก กับแมงแข้งเนอแมงแข้งก็อยากอยากเป็นราคาในเรื่องพี่น้องไงเนาะแมงแข้งทอดแมงแข้งอ,งอาหารจีนเนี่ยอะไรเมื่อตำบแมงแขงบ่สแมงแขงเนี้ยเอาไว้ไปพี่น้องไงวัน <c oughs> นี้เดินทางมากับเบลจันเพื่อนมาบ้านเสาเตวเนาะ อันนี้ก็คือเป็นขายอยู่หน้าบ้านสาวแต๋วเลยพี่น้องเลยขึ้นบ้านสาแตวบ่ที่ช้าวส้าวมื่อวันที่สิบแปดโอ้เมื่อวืนเนาะเมื่ออื่นนี้กะเกียมเมื่ออื่นนี้บ่เตรียมตัวมื้อวืนเมื่อวืนแมนขึ้นเฮือนไหมเสาวสาแน,ะนะา่เลยจ้าางข้างเฮือนเลาขึ้นนะบ่เสาฝนนะสาฝนั้นขึ้นแล้วนะขึ้นนะบ่ขึ้นก่อนแลนะ้วเนาะ ดาวเดียวคนเมื่อวันที่ซาวดิที่ซาววินาทีเนาะจากเมื่อคจะลงมาตะบอกดูวันนี้ได้นเนาะแล้วไจบูบม,มาอยู่เราก็ได้คือสิม,าอ,า,อสมาอยู่ได้เนาะม,มาอยู่ดอกมาเป็นที่โอ้ยเราสบายดีมาอยู่เซป,ปูนกันเบ,บาเบากเตียงเบาบุญอยู่พี่กับมี่ได้อเบาเสียงเบาดี แค่แตูเนาะแมงแกงนี่มันนั่นะไบอกนี่คตแล้วตออดัเพินซื้อต่อได้เพินวันซื้อต่อมาเห็นเพื่นหอยแมงแกงขายอยู่พี่น้องจะได้เวซื้อน้ำเพิ่นใส่ได้ป่เหินใบไม้เงาะอยู่ก็ดึงนนี่ไปนี่มันตายเลยแมงอเนาะ แข็งหอมดิเดี๋ยวต้องเชื่อึ้นมาก,กับขคือไม่นั่นนะฮะอันนไรยังนะระว่นา,านะมินยังนีเนาะไปรับลูกสาววันนี้พี่นองเลยนะต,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 ตุกเต็กตเต๊กตนชัใบนี่มานั่นนะเหรสิบปบ่ม,มันดเนาะ ตายไปแล้วเมื่อวัวเอาเจ็บเอ้ยเสียมือเลยมันยาวใช่ไหอโอเค,อเค,อเคพี่น้อยเนาะตัดภาพมาแับน,นี้อยู่หน้าห้องเฮียนสาวน้อยแล้วพี่น้อยเลยมาไวกว่าปกติแน่มื่อนี้พี่น้ยนอยสามโมงครึ่งเนาะปะกติสาวคู่คนว่าให้มารับสามโมงสี่สิบหาสี่โมงแรงว่าสนันเนาะ ทางเฮากะพอดีมาแต่เบียกแต่งานไวเนยก็เลยหล<อ>ับมาบเลย,เลยพี่รองไอ้เมื่อนี่คือคำคือมืดถ้าเพป,<อ>ป็นวัดเนี่ยไม่จำคว่มชื่อ,อาวะคือจะขี้โมกไหลอยู่ไม่ทราคือคำคือมืดแต่มันก็เย็นเย็นนะขับเพื่อนมื่อตเวินตเวินเลยเพื่อนห็นเจ้าหน้าทั่วไปแม่ลงไปลงไปรับเนี่ยเดี๋ยวสตีดรถเด้อห้พอ่อลงไปร<อ>ับเนี่ยเ,ยเลปลี่ยนคนเลยโอ้สบายดีพระทันป้องโอ้ชาดีล่าจนตื่น ฉันจ้องมาบ้าป่ะฉันว่าเฮ็ดกับเมียประธานไงแม่ไอ้ทีนึงมีหนังเลยเนาะเมียประธานป้องเพล่แล้วเราลูกคือกันน้องเชอร์กับน้องตาบอกแม่ไงพ่อแน่ เชรินใช่ป uh, ah. hey, ่ะมาเลยป่าเป็นพ่วงเลยวันนี้พี่น้องเัมลยันนี้ที่หนึ่งวัดสามได้เป่าวนี้นะป้ากขแ่ีสบายดีเฮลโหลเห็นยังนะไม่ได้เห็นยังเลยเอาเปิดตูห้ตาแน่เออเฮลโ แม่น oh! right. oh! right. no yeah. yeah. ่ะไปหายังกูแล้วเปล่าหนออือไปหานมไหวยังหมูมาอยู่โจนจับไปแล้วจักใครบุญเด็กก็เป็นเคงกนะอันนี้เห็นบอกปุ๊ซ้ำเออัดไปหาแซมเออัดไปหานั่นได้ลายกวนแม่มืออีสบายดีสองคนสองสาวสองนุ่มเดียวเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปกินเชมิทเนาะโอเคทานขันมากับน่าจะนั่นได้ไปกินเชมิทของแท้ไอ้ยิ้มอย่าไปเฟยอย่าไปเฟย์ มิดของแท้บอขับมิดทีนขาหน้าก็มีมือแล้วเป็นอไรก้อแล้เป็นอไรเ้าเมาโดนเ้าเมาโดเราก็อ้วกเจาก็อ้วกโดยเจ้าก็อ้วกเราก็เมาโดนเออวิวยังไ่ได้เมื่อเพราะมือนี้เมัดมาหลับไวเลยมาหลับไวกว่าสามนาทีไวกว่าปกติอไพ่ได้เป็นที่หนึ่งเมื่อนี้ดินินกับไพ่จับีอู้จูงแกงกันองมาเลย ตีหนึงก็ออกมาทำงานบ่เอ๋เมื่อนี้ตีหนึ่งคือมาลับไปแค่มื่อนี้เนาะลับไปรำงานละอืมโดยมื่อนี้กินข้าอย่าบ่มื่อนี้เอ้าทำไมไม่กินน่ะทำไมไม่กินชาวคู่ไม่เอาอะไรให้กินเหรอบอกชาวคู่เลอว่ามาน่ะครอบชาวคู่เลอวะบอกครอบเลยหรอตาล้างกรบเจี๊ยดนะฮัมหยันตุยลงเด้อลูกเด้อ ว่าซันหัวคอนพี่น้องเฮย,ย <m uch ing> เหเ็นว่าเออรัดไปสุไข่หมูแดงกับน้าจัหนห็นบนอ่ะไม่ไล่กูอืมไม่ไล่กูไม่มือเพันอีก <m uch ing> ไม่มือเพันไปหาน้ำงใหม่เดี๋ยวเศรูยังโมมาอยู่ใครพูดแดงกูตายไหมใครพูดแดงกูใช่อะ่ะอยู่อยู่หิมทางนะไง <m uch ing> อยู่ห <m uch ing> ิมทางจับได้ยดังอะ่ะเอ้าพอจันแล้วก็จับน้ำจานเลยถอกใส่ถุงเลย

อันนี้ว่อยากกินแซนวิชนะแซนวิชบอะรนะบ่อเนินน้ำมันมันปั้นไงหอเยนโบมันนี่ลังคาเราไปบ่ได้ลังคาไปบ่แล้เฮ้ยอิ่อว่าแซนวิชนะแซ่บบ่บ่แทบโอ้บ่อสีบได้อิ่มแหละบ่อันนึงแหะกินบ่ได้บ่อบ ยินข้าวก็ยังอยู่เงี้ยนะฮะข่าวแร่ดิถ่านคร์บุนซีนคารบุนส้นดินในแต่จีไรวันตอนเช้ากินข้าวยังรึข้าวเจียวข้าวไข่เจียวนะบ่ข้าวเจียวไอ้สิข้าวเจียวกินข้าวแย่างเนี้ยเมืองมาแรงนี่เนาะพี่น้องไงใช่ตลาดแรงซื้อแนวกินแล่นบ่ได้แล้วก็หนูอยู่ภาพไงได้ยังได้ไข่มุดแดงดิ ហើយបោះហាត់ហាត់ពីមកនេះហើយបោះទៅត្រាតាំង พอจ้อยมากว่าสงการนะเด้อมันแปลถาวรเฮะมันแป็น่าวรยังก็มันเกลียวเข่าเออตอนเกี่ยวเข่าพุ่นอู้หูพอจ้อยมาดินสงการป่าดูงเงยตอนเกี่ยวเข่าเรืร่อยพอจ้อยสิมาหนะอ,อ่าตุ๊กขุดดูคือมันแทบาดนี่ตอนเกี่ยวเข่าจังมาจะคว่ำแท้จะคว่ำแท้จะคว่แท้อาจารย์เชื่อว่าอ้ามันก็เป็นดินปีใหม่แล้วนี่ ไอ้ตาก็ไ่ได้คดน้ำให้พ่อให้แม่นะไม่ได้สิกางเกงในใน,น่ะดุกเกไปเจ๊เจ๊ไปส,สิบปืนไม่ส่องอยู่ไม่ส่งเลยว่ามันปีนออกมาดินชดน้ำให้แม่รัดกับพ่อจันบ่คดยังคดเท้า ข่าวแรงกันยังนีเม่อไรจะได้ลงไปฮะเม่อไรจะได้ลงไปซื้อกับข่าวให้จะกินยังโจ๊กบ่โจกเคยได้รักมี่อยู่มาต้มซุยกินปะพอจอยบ่มาที่โอ้ยพอจอยว่เกี่ยวข่าวผู้หิมาว่ะกับมันกับมได้รถน้ำพอเด้อนี่พอจอยว่าดี๋ยวนี้นะววจ๊กวแล้วววนดี๋ยวนีนพอจอยจักดุงจอยอยู่แถวดก็ปลาลุงถามอยู่ยังดินนะ เอาเอาเลอ่นันี่ขนนี่ทางมา,มา,งมามตะันดนี่มาดิมาส่งมันไม่ได้ถือมาแต่ลงไปงทำอย่งูอดบ้านสี่โมงเลยพี่น้องเอลยหับเพิ่นได้แต่สาม,มโมงครึ่งเนาะตอนนี้ก็สี่โมงเช้างูหอดบ้านอยู่ไม่มือได้บ่นห,ห,หน่มใเนาะบ่ได้บ่สรับจำหมืนได้ทั้งแมง่ได้ทั้งอัน ใคหมูแดงีบิจ hmm. ีบ็ดอั้นไปกดดูสิาอาจารยขึ้นมาเลยได้สองงได้สองถงพู้ได้สองงแล้วอาจารย์ื้อสองถุงนมาเบิ่งนดดินเบิ่งดินมันแข้งอันนี้แหละกินบตามมันแข้งอาจารย์ตามมันแข้งไเอาก็ชือเลยแค่ว่าอยู่ดีเราไปหาดินทางคุณนั่งทั้งพิโนดียนอาจย์ขึ้นมากด ตามปากเนะพอจ่ายฟังเงินมาให้กี่บาเดือนนี่แต่ใ้มันกับบุมีเงินช่วยขนมกินแล้วคนนี้เ็ได้กับบุมีเงิน,นได้เงินเดือนเดือนนี่ก็เกือบบ,บพ่พอกดพี่น้องเอ้ยเนาะเ<อ>งินเดือนยูทูบก็ได้บ,บ่พอค่าขนมตาดามมันก็ตามยอดวิวฮอตเลยพี่น้องเอ้ยเนาะองานานั้นเจยอดติ่มไปน็นยังไงสตูด้นักกว่ามั้ยนะครับ คนเดียนยังมืไหมก็ไก่บอก็ไก่ตื่นเศร้าาพ่อจันมาแล้วโอ้ยพ่อจันมาแล้วมาเล้วมาเล้วมาหอดตลาดแรงบบบนี้องเฮ้ยทางเจจันเป็นสะกินไปสั่งเด้นอนดินเนาะเขาแรงมาอนีิใช้เฮ้ยไปได้บอต้องถอยก่อนต้องถอยก่อนบ่เจ้าก็บเจ้าตันเอา ไปลาเป็นยีู่้อีกไปนอกไหลบ่บ่หนงทางแคบเนาะกระ้แรงคนนี้กะเพิกลังเฮ็ดไม่อยู่งามไล้เพิ่จะได้หายแบบน่้เติดติ๊ดเติกระจกพอจันทร์เพิ่งกระไลห้วยอยู่เลยแต่มาแต่มาแต่เชาน ดูเช่าฝนไปด้วยยังกราก็ได้ฝนตกบอนะทางเฮ้าน่ะมืดฟ้ามืดฝนดิซี่บริตกือนม่ได้พี่น้องเหรอเมื่อคือเมื่อเลยแต่ว่าบริตกนี่พี่เย็นค่ะนี่พุ่นเย็นก็นี่เลยบอกอากาศหนาวๆเย็นๆเนาะมีนาได้หนิเดือนนี้เนี่ยจะหน้อยมื่อเมื่อกระห้องอะไรกันนหอตลาดแดง อ้าวสงครามก็ต้องห้อนอี่แล้วเมษานะตีแต่จุ่มหาน้ำแข็งพดแล้วแบบนี้โห้ยคอยโพดค่อยๆก็ไล่ตีแล้วเนาะมาแล้วสำเนียงก็อากาศพอดีเลยท่านเฮ้ยจอทั้งไหนเลเอาจกคนดังเฉยนอนน้ำบ่ทั้งนั้นท่านพี่น้องเลยเนาะมาจันทร์เพิ่นว่าจะกินแกงกิเลดพี่น้องเลย ไปดูใแม่หลวงศรีลงมาหาละคิดเล็กมีบ้อบ้านพี่น้องเลยคือนโบหินเห็นแต่เครื่องแกงมันเนาะโมมีเด้อพี่น้องเลยเนาะ ยางมาโดนเติบยังบวเห็นอยู่พี่น้องเลยยำบริกินยุ่มืลยนี่เลยเปลี่ยนมีโน่วันนี้แหละพี่น้องเลย mô hình mô hình chỉ có hết, hết bạn này nó no. nó hết đi bố, hết đi bà. mà nó khi no. nào ngay vào phải cứ vào hà nếu kín ngạc thì đấy phải nào <laughs> เฮ็ดบดเนาะอาเฮ็ดนป้พ uh, huh ah, well, ี่น้องเลยหา่าโดยแมเฮ็ดใส่ลูกหาเอาเอาไปใส่สันเอาแม่กองทิเเปลี่ยนเมนูพี่น้องเลยเพราะว่า บอจันทร์พันจะกินแกงขีดเด็กมันบะมี่มัอน,นี้นะโดยขอบใจใาผักหวานแกงเฮดมัอนี้พี่น้องเลยบอจันทร์ไปกินแกงขีดเด็กผ่านก่อนมัอนี้เนาะบะมีพี่น้องเลยป้ามีแต่เ <c oughs> ห็ดฝันนี่างมาลายเดียหเห็นแต่เห็ดกันเลยเอาเห็ดเนี่ยพี่น้องเลย